สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเมนู โปรตีนผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ออกกำลังกายและสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของเราก็มีดังต่อไปนี้นะคะ เราใช้แอปเปิลเขียวครึ่งลูกค่ะ สตรอเบอรี่ 60 กรัม นมอัลมอนด์มิลค์ 60 ml นมจืด 80 ml น้ำผึ้ง 15 ml น้ำแข็ง 250 ml โปรตีน 30 กรัม เรามาเติมน้ำแข็งกันเลยค่ะ เราใช้น้ำแข็ง 250 ml ตามด้วยแอปเปิลครึ่งลูก จากนั้นนะคะเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ไป 60 กรัม ตามด้วยผงโปรตีน 30 กรัม นมอัลมอนด์มิลค์ 60 ml ตามด้วยนมจืด 80 ml จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ 15 ml ท่านใดไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
อันนี้เราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันค่ะ
หลังจากเราปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากดปุ่มปั่นกันนะคะ เราจะเลือกในโหมด Frozen Drink นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะทำงานอัตโนมัตินะคะ เราก็ปั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่แก้วนะคะ เราก็จะได้1แก้วพอดีค่ะสำหรับ1ท่านนั่นเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องสว่างคิทเช่นนะคะ ก็ได้นำเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Surada ได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ